สวัสดีครับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องรองเท้า Adidas 3 คู่ด้วยกันนะครับซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีหน้าตาที่มันคล้ายๆกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวก็เลยอยากหยิบยกมาแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจริงๆก็จะเป็น 3 รุ่นบวกกับ 1 รุ่นด้วยเพราะว่าอีก 1 รุ่นเนี่ยผมไม่มีนะครับ3รุ่นนี้ก็คือรุ่น Gazelle นะครับรุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะตอนนี้เลยคือ Samba แล้วก็รุ่นที่คล้ายๆกับ Samba ก็คือรุ่นนี้ซึ่ง ก็คือ Spezial นะครับ3รุ่นนี้พอเรามาวางเทียบกันปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหน้าตาแบบ คล้ายๆกันหรือว่าแทบจะเหมือนกันมากๆกันเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลง detail แล้วกันว่าแต่รุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างครับซึ่งก่อนอื่นเลยอยากจะพาทุกคนเข้าไปดูในเว็บของ Adidas ก่อนนะว่าเขามีรุ่นอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาลอง search กันดูนะครับอย่างเช่น Samba Samba นะครับก็จะมี Samba เห็นไหมก็จะมีแบบสีต่างๆ นี่ก็จะมี Samba ที่ปั่นจักรยานด้วยแต่ว่าหลักๆวันนี้เราคงคุยกันถึงแค่ตัว Samba OG แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ 3-4 รุ่นนี้ เพราะฉะนั้น Samba วันนี้ก็จะเป็นแค่รุ่นเดียวนะครับแล้วก็ไปดูที่ Spezial Spezial ก็เราจะเห็นว่ามี Handball Spezial นะครับแบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน นี่ประมาณนี้นะครับ Spezial ก็จะมีอยู่แค่รุ่นเดียวอันนี้คือผมขอเอาของแค่ประเทศไทยแล้วกันนะเพราะถ้าเกิดเอาไปดูของต่างประเทศมันจะมีรุ่นแบบยิบย่อยเยอะมากๆแล้วก็ Gazelle Gazelle เนี่ยก็จะมีอยู่รุ่น Indoor นะครับแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะแล้วก็มี 85 นะครับ แล้วก็มี Bowl แล้วก็ Gazelle รุ่นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ย Gazelle วันนี้ผมขอพูดถึงรุ่นรองเท้าผู้ชายแล้วกันก็จะมี Gazelle ตัวปกตินะครับเป็นแบบนี้นะฮะนี่จะเขียนว่า Gazelle แล้วก็ Gazelle 85 ที่ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ตัว Gazelle Indoor ซึ่งตัว Indoor เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ Gucci เขาชอบเอาไป collab นั่นเองนะครับ เนี่ยรุ่นปกติอยู่ที่ 3,800 บาท แล้วก็ 85 ขึ้นมาเป็น 4,700 ประมาณนี้นะครับต่างกันประมาณ 1,100 นะแล้วก็สำหรับ รุ่นอื่น พวกแฮนด์บอลเนี่ยก็อยู่ที่ 3,800 บาท แล้วก็ Samba ก็อยู่ที่ 3,800 บาทเท่าๆกันนะครับ เอาล่ะเรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับการที่เราเปิดดูในเว็บไซต์นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูรุ่นแต่รุ่นเนี่ยแบบเจาะลึกลงไปเลยแล้วกันนะครับผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งของ Samba กันไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็สามารถคลิกไปดูด้านบนกันได้นะครับคือผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าตัว Samba เขาออกแบบมาในปี 1949 เนี่ยเพื่อออกไปเล่นเป็นกีฬาฟุตบอลนะฮะก็ออกมาแล้วก็ไปบราซิลใน 1950 เขามีบอลโลกนะตอนนั้นก็เลยได้ชื่อว่า Samba Samba เท่ากับบราซิลนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเขาก็ออกมาเป็นรุ่น Gazelle แล้วก็ตัว Spezial ซึ่ง 2 รุ่นนี้ออกมาเพื่อกีฬาแฮนด์บอลนะครับ ก็จะมี detail ที่แตกต่างกันแบบพื้นอะไรอย่างเงี้ยของ Samba มันก็จะแบบเหมือนพื้นรองเท้าฟุตบอล แต่ว่าพอเป็นของ Gazelle แล้วก็ของตัว Spezial เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่มันแตกต่างกันออกไปเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งพื้นเนี่ยผมคงไม่ลง detail ต่างๆ แล้วกันว่ามันใส่แล้วมันให้ feeling ที่มันแตกต่างกันอย่างไร เพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อการเล่นกีฬาที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ มาดูที่รุ่นแรกก่อนนะครับก็คือ Samba นะฮะ Samba จะเป็นรองเท้าแบนๆ ซึ่งผมว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบสงสัยว่า เอ้ยแล้วมันแตกต่างกับ Spezial อย่างไรกันบ้าง เพราะว่าพอเราดูปุ๊บเนี่ย ผมว่าสองรุ่นนี้มันดูคล้ายๆกันมากๆเลย แต่ว่าพอเรามาเทียบกันจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า Samba มันแบนกว่า Spezial มันจะมีความบวมๆกว่าประมาณหนึ่งนะฮะ ดูด้านหลังก่อน เห็นไหม ฝั่งนี้คือ Spezial นะครับ มันสูงกว่า Samba นิดนึง แล้วก็ด้านข้าง Side Profile เนี่ย มันก็ Spezial มันจะมีความหนาของพื้นเนี่ยมากกว่า แล้วก็ด้วยความที่มันหนาแบบนี้ใช่ไหม พื้นอ่ะมันจะสูงขึ้นเนี่ยแล้วก็สีมันแตกต่างกันด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเราเห็นของ Samba ปุ๊บเรารู้สึกว่า Samba มันพื้นแบบสีเข้มๆ ให้ความแบบวินเทจกว่าอะไรประมาณนั้นแบบเก่าๆกว่า แต่ว่าพอเป็นตัว Spezial แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นกำ พื้นสองตัวนี้มันแตกต่างกันนิดนึงนะ พื้นของ Samba มันจะแข็งกว่า ของ Spezial มันจะแบบมีความนิ่มกว่าประมาณหนึ่งนะครับ แล้วด้วยวัสดุต่างๆเนี่ยของ Spezial แล้วก็ Samba เนี่ยผมว่ามันแตกต่างกันนะ ผมรู้สึกว่า touch ของ ตัวหนังกลับของ Spezial เนี่ยมันดีกว่า ของ Samba จะเป็นหนังกลับแบบแข็งๆ แล้วก็ดูด้านบน ผมเทียบไปดู อันนี้คือไซส์9เท่าๆกันนะครับ พอผมเอาไปวัดดูแล้วเนี่ย มันจะแบบมีความยาวที่มันแตกต่างกัน นี่ประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ย นะครับ มันจะต่างกันแบบ ครึ่งเซนเซนหนึ่งประมาณนั้น ก็ทำให้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของไซส์กันด้วยนะครับ แล้วก็พื้นด้านในของ Samba จะเป็นพื้นแบบแบนๆ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ ไม่ได้ support เท้าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอเป็นของ Spezial เนี่ย ด้านในอ่ะมันจะมีตัว support อุ้งเท้า ผมขอหยิบออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหม เนี่ยมัน support อุ้งเท้าได้ ทำให้เวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะ support ตรงอุ้งเท้าเพิ่มขึ้นมา สบายขึ้นเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยเวลาใส่ปุ๊บนะครับ มันก็จะแบบ support ขึ้นมาตรงนี้ ตรงช่วงอุ้งเท้า พอมาดู side profile แบบนี้แล้วนะครับ ตัว Samba มันจะแบบมันจะพุ่งไปมากกว่า บริเวณตรงนี้มันจะเรียวไปเลยนะ แต่ว่าของ Spezial เนี่ยมันจะแบบมีความแบบโค้งลงไปหน่อย แล้วก็ความยาวเนี่ยพอมันยาวมากขึ้นนะครับ ตอนที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ตรงนี้นิดนึงในไซส์เท่า ๆกัน อย่างที่เห็นนะครับว่าทางซ้าย Spezial เนี่ยมันก็จะมีความยาวกว่า ประมาณหนึ่งแล้วหัวมันก็ดูมนๆกว่า Samba ก็จะดูเรียวกว่า Samba คือฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวผม on feet ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่าพอใส่แล้วเนี่ยความรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้าง Samba แล้วก็ Spezial เนี่ยมันจะมีความแบบความเรียวๆกว่า ผมเลยอยากเทียบ 2 รุ่นนี้ให้ทุกคนได้เห็นแบบชัดเจนมากขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือเชือกนะฮะ ของ Samba จะแบนๆ ส่วนของ Spezial เนี่ย จะเป็นเชือกกลมๆ ตัวแถบข้างๆเนี่ยตัว Three Stripe นะครับที่ทุกคนเห็น ถ้าเป็นของ Spezial เขาก็จะเป็นพื้นใสๆพื้นกำใสๆแบบนี้ แล้วก็จะเห็นตัวแท็บเนี่ย มันยาวลงมา จนสุดปลายตรงนี้เลย แต่ของ Samba เนี่ย มันจะถูกกลืนกันไปกับพื้นนะฮะ ส่วนความแตกต่างของ Samba สีขาว แล้วก็ Spezial สีขาวเนี่ยผมไม่มี Samba สีขาวให้ดูนะ แต่ผมเพิ่งซื้อคู่นี้มา Spezial สีขาว ลิ้นของมันจะเป็นสีดำ แล้วก็ตามชื่อที่เขียนตรงนี้เลยนะครับ ตรงลิ้นเนี่ยว่า Handball Spezial ก็คือว่าเขาทำออกมาเพื่อกีฬาแฮนด์บอล ถ้าเป็น Samba มันจะเป็นสีขาว ก็ลองดูแล้วกันว่าใครชอบแบบไหน คือผมอาจจะไม่เทียบตัว Gazelle กับตัว Samba แล้วก็ Spezial มากขนาดนั้น เพราะว่าผมว่ามันสามารถแยกกันได้แบบชัดเจนประมาณหนึ่งนะ ตัว Gazelle เนี่ยมันจะแบบบวมๆกว่า หัวมันมนๆกว่า 2 รุ่นนี้ มาต่อกันที่ตัวของ Gazelle นะครับ Gazelle ก็จะมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันก็อย่างที่เมื่อกี้บอกกันไปนะครับเราดูในเว็บของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งตัว Gazelle ธรรมดาตัว 85 แล้วก็ตัว Indoor นะครับซึ่งผมมีตัว 85 ให้ทุกคนได้ดู พอผมได้ไปลองมาแล้วเนี่ยทั้ง 3 รุ่นผมชอบตัว Gazelle 85 มากที่สุด เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ เป็นทรงที่มันดูคลาสสิกมากๆเลย คือมันจะมีความแตกต่างกับตัว Indoor เนี่ยประมาณหนึ่ง ผมขอวางเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับทั้ง 3 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัว Indoor นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตัว Gazelle ปกติ แล้วก็ตัวซ้ายมือนะครับนี่ก็จะเป็นตัว Gazelle ที่เป็นตัว 85 ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือว่าพอเป็น Gazelle ที่เป็น 85 เนี่ยมันจะเป็นหนังกลับ แล้วก็ตัวพื้นจะมีความแตกต่างกันนะครับ เช่นตัวฝั่งของ Indoor เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นนะครับ มันจะด้านหลังเห็นไหมมันจะมีความแบบ slope ขึ้นมาเนี่ยพื้นก็จะมีความต่างกันด้วยเห็นไหมตัว 85 ตัวธรรมดาพื้นมันจะหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าพอเป็น Indoor เนี่ยมันก็ต่างกัน แล้วพอพูดถึงลิ้นนะครับ ตัวธรรมดาตัวตรงกลางเนี่ยลิ้นมันจะยาวๆหน่อย ส่วนตัว Indoor ลิ้นจะสั้น ตัว 85 ลิ้นก็จะสั้นเหมือนกัน แล้วพอลิ้นยาวบางทีมันเดินๆแล้วมันก็ชนเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Gazelle ตัวปกติ แล้วพอมาพูดถึงตัวรูร้อยเชือกเนี่ยเราลองนับกันดูนะครับ ตัว Indoor จะมี ที่ร้อยเชือกอยู่ใน6รูด้วยกันทำให้ทรงมันเรียวกว่า แต่ว่าตัว Gazelle ธรรมดาแล้วก็ 85 เนี่ยมันจะมีอยู่ 7 รู แต่ว่าระยะตั้งแต่รูแรกจนถึงรูสุดท้ายเนี่ยมันเท่ากันนะ แต่ว่า มันมีเพิ่มเติมขึ้นมารูหนึ่ง นะฮะ สำหรับตัว Gazelle ธรรมดาและ 85 ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตเหมือนกันนะครับ มันเลยทำให้ตัวของ Gazelle Indoor เนี่ยมันดูเรียวกว่าเพื่อนเขา แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากเพราะว่า 3 คู่นี้ไซส์มันไม่เท่ากัน คู่ขวาคู่กลางคือ Gazelle Indoor แล้วก็ Gazelle ธรรมดาเนี่ยมันไซส์ 7 นะครับ แต่ว่าตัวซ้ายสุดเนี่ย Gazelle 85 เป็นไซส์ 9 US นะครับ แล้วตัวหัวด้วยอย่างที่ได้เห็นกันนะครับ ว่ามันก็จะแบบมีความ slope ที่มันแตกต่างกัน แล้วก็ตัวหัวเนี่ยมันจะเป็นมีคล้ายๆเป็นหนังเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว Indoor นะครับ เห็นไหมว่ามันแตกต่างกันกับตัวธรรมดา อีกหนึ่งจุดสำคัญของ Gazelle นะครับที่สามารถแยกความแตกต่างกับตัวอื่นกันได้เลย คือถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นพื้นแบบนี้ ธรรมดา 85 อะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นพื้นแบบนี้เป็นพื้นสีขาว แต่พอเป็น indoor ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่เป็นพื้นกำหรือเป็นพื้นสีแบบส้มๆเหลืองๆนั่นเองครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันของทั้ง 3 คู่ก็มีเหมือนกันนะครับคือด้านซ้ายโปรไฟล์เนี่ยพอเราให้ดูแบบนี้นะฮะ มันก็จะมีสีทองเขียนเป็นชื่อรุ่นของตัวเองอยู่ก็ดูมีความพรีเมียมประมาณหนึ่งเอาล่ะเดี๋ยวเราไป on feet กันนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วยว่า feeling การใส่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงเรื่องของ sizing กันด้วยนะครับคู่แรกนะครับ Samba ออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ feeling การใส่ของ Samba นะครับคือมันเป็นรองเท้าที่มันแบนๆใช่ไหมแล้วเขาก็เน้นเอาไว้เตะฟุตบอลที่เป็น indoor เพราะฉะนั้นเท้าของเราต้องสัมผัสกับพื้นเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นพื้นแบนๆแบบนี้นะครับก็เหมือนรองเท้าสตั๊ดประมาณนั้นนะครับซึ่งพอใส่ออกมาแล้วเนี่ยความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันใส่ไม่ได้สบายมากปกติผมใส่ไซส์ 9 ใช่ไหมครับในพวกแบบ New Balance ในพวกแบบ Nike อะไรแบบนี้ซึ่งคู่นี้ผมแนะนำว่าคุณสามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะ แต่ว่าหัวอาจจะแบบมีชนๆนิดนึงก็อาจจะต้องรอ break in แป๊บหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเอาชัวร์ก็อาจจะเพิ่มไปครึ่งไซส์เนี่ยผมว่าก็ยังสามารถทำได้อยู่ เพราะฉะนั้น Samba นะครับใส่ตรงหรือว่าบวกสักครึ่งไซส์เนี่ยผมว่ากำลังดีครับ แล้วการแต่งตัวผมมันก็ง่ายมาก เพราะว่าอย่างนี้ผมใส่กับกางเกงขาใหญ่ๆให้ดู มันก็ไปด้วยได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะใส่เป็นกางเกงขาเล็กเนี่ยผมมันก็ยังได้อยู่เพราะว่ารองเท้ามันเรียว ผมว่าเดินนานๆเนี่ยมันก็มีความปวดเท้าประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มี cushioning อะไรด้านล่างกันเลย ก็ถ้าเกิดอยากจะให้รองเท้าทรงมันเรียวๆแต่ว่าสบายขึ้นหน่อยผมก็แนะนำเป็นคู่ต่อไปครับคือ Spezial เห็นไหมทรงมันคล้ายๆกับ Samba เมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ว่ามันจะ ดูแบบบวมขึ้นมานิดนึง chunky ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าที่เรียวมากๆสำหรับผมอยู่นะเนี่ยแล้วก็พอใส่เข้ามาปุ๊บอย่างที่ผมบอกไปว่ามีเทคโนโลยีที่เป็น cushioning ด้านล่างเนี่ยใส่ปุ๊บรู้สึกเลยว่ามัน support เท้าได้ ตรงอุ้งเท้านะฮะเท้าด้านหน้าเนี่ยมันมีความยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมทำให้ผมว่าคู่นี้เราสามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยเนี่ยพอผมใส่ปุ๊บเนี่ยผมยังเหลือ space ด้านหน้าตรงนี้อีกหน่อยนึงเลยเนี่ยเห็นไหมบีบลงไปได้เลย เนี่ยเหลือเยอะประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าใส่ปุ๊บก็ไม่ได้ดูเท้ายาวเป็นเรือนะฮะ ก็แนะนำสบายขึ้นประมาณหนึ่งพอไปใส่แล้วเนี่ยก็ให้ feeling ว่า มันสบายกว่าเพราะพื้นของเขาเนี่ยเป็น Ortholite กันด้วย คือใครที่แบบชอบรองเท้านิ่มๆผมว่าอาจจะเคยซื้อ insole Ortholite กันมาอยู่แล้ว และด้วยความที่พื้นมันหนาขึ้น ก็เลย support เท้าได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ อ่ะเรามาปิดท้ายกัน ที่ Gazelle นี่คือ Gazelle 85 นะฮะ คู่นี้ใส่ปุ๊บอะผมว่ามันดู feeling นะ มันดูบวมกว่า 2 คู่เมื่อสักครู่นี้ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ก็ยังไม่ได้บวมมากเป็น dad shoes อะไรขนาดนั้น ก็เป็นคู่ที่คิดว่าใส่ง่ายมาก แต่จุดสังเกตเนี่ยคือว่าผมใส่9คู่นี้นะครับ มันหลวม ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะคู่นี้เราลดไซส์ได้ประมาณครึ่งไซส์ จะแบบพอดีเป๊ะมาก แต่ใส่ตรงไซส์ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า feeling เนี่ยของการใส่คู่นี้ตรงไซส์ ผมว่ามันให้ feeling เท่ากับใส่พวก New Balance 990 V3 V4 ประมาณนี้ feeling มันจะเหลือด้านหน้าเนี่ยประมาณหนึ่งเท่าๆกัน แต่ถ้าเกิดลดไซส์เนี่ยผมว่ามันก็จะแบบพอดีเท้าเป๊ะเลย ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าใส่เดินบ่อยๆก็อาจจะใส่ตรงไซส์กันได้เลย แต่ว่าถ้าใส่เที่ยวเล่นๆเฉยๆก็อาจจะลดไซส์ได้นะครับ มันให้ลุคแบบ sporty sporty หน่อยๆหนึ่งมากกว่า 2 คู่เมื่อสักครู่นี้ ซึ่งอีกหนึ่งรุ่นที่บอกว่าจะอัปเดตกันนะก็คือรุ่น Campus นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มีคู่จริงๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ คือ Campus เนี่ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากทั้งแบบ Samba Spezial แล้วก็ตัวของ Gazelle เลยนะครับ แต่ว่าเขาทำออกมาให้มันกลายเป็นรองเท้าบาสแล้วก็ทรงมันจะบวมกว่า ซึ่งผมว่าอันนั้นมันแตกต่างกันไปเลยนะครับเนี่ย Campus อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มันก็จะแบบมีความบวมๆกว่าเห็นไหมคือ Campus เนี่ยพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่ามันจะบวมกว่าแล้วเชือกมันจะแบบหนาๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอาล่ะสรุปกันดีกว่านะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมชอบรุ่นไหนอย่างไรกันบ้าง คือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้รองเท้าที่ใส่แล้วตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่ก็คือคุณก็ไป Samba เลยแต่ว่า Samba เนี่ย feeling การใส่มันอาจจะแบบไม่ได้สบายมากขนาดนั้นนะฮะเพราะพื้นมันแบนแล้วมันก็เป็นเทคโนโลยีที่มันเก่ามากๆแล้ว ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดให้มันดูมีอะไรที่มันแตกต่างขึ้นมาหน่อย แล้วผมว่าเป็นรุ่นที่ใส่ง่ายที่สุดใน 3 รุ่นนี้กันเลยนะครับก็คือ Spezial คู่นี้คือที่ผมบอกแบบนี้เพราะว่ารองเท้ามันทรงเรียว แต่ว่ามันก็มีความบวมๆของรองเท้าขึ้นมาหน่อยคือพื้นมันจะสูงขึ้นมาหน่อยคือมันจะไม่ได้แบนมากใส่กับกางเกงขาใหญ่ก็ได้ กางเกงขาเล็กขาเดฟอะไรแบบนี้มันก็สามารถใส่ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นผมว่ามันสามารถเป็นรองเท้าที่เป็น everyday shoes ของทุกคนกันได้นะครับแต่ถ้าใครที่ใส่กางเกงขากระบอกตรงบ่อยๆแล้วก็ชอบความที่มันดูโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัว Gazelle ก็คือตัวนี้นะครับแต่ว่าที่แนะนำคือเป็นตัว 85 นะเพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปลองตัว Gazelle ตัวปกติละผมใส่มาแล้วผมรู้สึกว่าทรงเนี่ยมันไม่สวยเท่า Gazelle 85 แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างผมว่ามันดูแบบมันดูอุ่มๆกว่าประมาณหนึ่งนะฮะก็ถ้าเกิดเลือกได้ผมแนะนำว่าไปซื้อเป็น Gazelle 85 เอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าใน 3-4 รุ่นนี้คุณชอบรุ่นไหนก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับถ้าเกิดผมเลือกนะคู่เดียวเลยผมคงเลือกเป็นตัว Gazelle 85 รุ่นนี้ วันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ